ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมต้องบอกว่าแปลกแต่จริงนะผู้หญิงคนนี้เธอเป็นหญิงแกร่งสุดๆผู้หญิงธรรมดาสู้กับงูจงอางได้ด้วยสองมือค่ะเชื่อว่าก่อนหน้านี้คงเห็นภาพแชร์กันในโซเชียลแหละว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขามาที่โรงพยาบาลเธอไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับซากงูจงอาง
อืม ถืองูมาด้วยเลยค่ะกลัวไม่รู้ว่าตัวอะไรที่ทำร้ายเราเราเลยต้องเอางูเนี่ยแหละตัวต้นเหตุมาด้วย
สายโหดมากเพราะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้อายุ
โอ้โห
47 นะคะแต่เธอบอกเลยว่าสติดีมากเนื่องจากว่าเข้าป่าแล้วโดนงูฉก
อืม
เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะถ้าไม่ช่วยตัวเองไม่สู้เพื่อตัวเองใครจะสู้เพื่อเรา
อืม
สู้กับงูด้วยมือเปล่านะคะแล้วก็พาซากงูมาที่โรงพยาบาลกับเธอด้วยฟังเสียงพี่ผู้หญิงคนเก่งคนนี้ค่ะ
เขาใช้อะไรสู้
ใช้เท้าเปล่าเลยค่ะไม่มีไม้ไม่มีอะไร
เตะถีบกระทืบหรือไง
ก็ใช่งั้นรอบสามมันพุ่งใส่เรามันก็มาฉกตรงนี้เราก็เตะถูกตรงคาง มันเหลืองแล้วแต่ที่มันก็เลยหมอบเราก็เลยจับคอเขาแล้วก็กดลงเสร็จ
โหแต่คุณเข้าใจผิดนะคะคุณใช้คำว่าสู้ด้วยมือเปล่าไม่ได้นะคะ
ค่ะ ดิฉันก็พูดแบบภาษาคนทั่วไปแต่ว่าถ้าไปดูในรายละเอียดก็ต้องบอกว่ารอดมาได้ด้วยสองเท้าและลำแข้ง
<chuckles> เอ อ ใช่อย่างนั้นถึงจะถูก
นะคะ พี่คนนี้บอกเลยคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาจริงๆเธอเป็นยอดหญิงค่ะเพราะสามารถสู้กับงูจงอางได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีอาวุธ
อืม ค่ะ
นี่พี่คนนี้ชื่อว่าพี่สุพินวันเพ็ญอายุ 47เล่าให้นักข่าวของเราฟังว่านาทีชีวิตที่สู้กับงูจงอางภายในป่าเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
เธอบอกว่าไปเจองูบริเวณใต้อ่างเก็บน้ำคลองคันโทนะคะในพื้นที่อำเภอวัฒนานครที่จังหวัดสระแก้วเข้าไปหาเห็ดปรากฏว่าไปเจองูจงอางตัวใหญ่ฉกที่ขาด้านซ้ายเป็นแผลฉกรรจ์ถึง2จุดด้วยกันเธอบอกตอนนั้นน่ะถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเอง
อืม ค่ะ
ใครจะมาช่วยเราหันไปสองข้างก็ไม่เจอใครเพราะว่าเธออยู่ในป่าไงไปหาเห็ด
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าฮึดสู้เราต้องมีสติค่ะ
ค่ะ
เตะก้านคองูไปเลยสิคะ
โอ้โฮเตะก้านคองูแล้วงูจงอางไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคุณผู้ชมได้เห็นนะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วดุมากจงอางอะ
เตะก้านคองูอย่างเดียวยังไม่พอกระทืบซ้ำไปอีก
เออ อือ
แล้วใช้มือเอาไปล็อกคองู
โอ้โฮ
แล้วเธอก็เรียกบอกให้ญาติมาช่วย
อืม
ใช้ผ้ามัดเหนือแผล3แห่งนะคะพอจับงูได้อยู่หมัดละ
อืม
ก็รีบพาทั้งคน
ทั้งงู
ทั้งงูจงอาง บอกใช่ไหมว่าตัวใหญ่
ใช่
ยาว4เมตรค่ะ
Oh my god อุ๊ยนี่ไงเห็นไหมดิฉันเห็นภาพนี้แหละฉันบอกมันใหญ่มากนะนี่ขนาด
ยาว 4เมตร
ขดไปขดมาไม่ได้เห็นแบบยืดแบบเต็มๆว่ามันจะยาวขนาดไหนอะ
แล้วลองเทียบขนาดของงูกับมือคน
มือจริง
อันนี้คือมือผู้ใหญ่นะคะยังเห็นเลยว่างูตัวใหญ่จริงๆแล้วยาวด้วย4 เมตร
แล้วอย่างที่บอกจงอางดุมากจริงๆ
ใช่ค่ะก็พาทั้งคนทั้งงูมาที่โรงพยาบาลให้คุณหมอฉีดเซรุ่มให้นะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
อืม
เธอยังฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนค่ะบอกว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ตั้งสติให้มั่นเลยอย่าตกใจ
อืม ค่ะ
อย่าไปกลัวเพราะว่าถ้าเราไม่สู้
อืม
เราก็ตาย
อื
โอ้โหเป็นข้อความสั้นๆที่ได้ใจความมากเลยนะคะแล้วเหตุการณ์นี้พี่วันเพ็ญบอกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเลย
มนี่ไงบอกแล้ว อืม
รอดตายมาได้เขาอาจจะบอกว่ารอดตายมาได้เหมือนปาฏิหาริย์แต่ความจริงไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอกคุณผู้ชมไม่ใช่โชคช่วยเป็นเพราะเรานี่แหละที่มีสติแล้วสู้เพื่อตัวเองฟังเสียงพี่เขาหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะหนูตั้งสติทุกอย่าง
อืม
ก็คือว่าตอนเจอหนูเห็น หน้าลูกแล้วปู่ย่าตายายแล้วก็มีพระพุทธองค์หนึ่ง
อืม
แค่นั้นหนูเห็นแค่นั้นหนูก็เลยตั้งสติสู้กัดฟันสู้คือว่าถ้าเราไม่สู้ เราก็ตายถ้าเราสู้เราก็
อืม
เป็นนี่รอด
ใจเด็ดจริงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่พี่เขาหิ้วงูมาที่โรงพยาบาลด้วยเนี่ยทำถูกต้องแล้วเพราะว่าเวลาเราโดนงูกัดเนี่ยต้องให้คุณหมอช่วยวินิจฉัยว่างูตัวไหนชนิดไหนที่กัดเรานะคะเพื่อหาเซรุ่มของพิษงูชนิดนั้นๆแล้วก็นำมารักษาผู้ป่วยได้เร็วขึ้นแต่ว่าถ้าใครไม่สามารถที่จะหิ้วซากงูหรืองูเป็นๆมาที่โรงพยาบาลได้ก็ถ่ายรูปงูไว้ก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่มีมือถือหรือไม่สามารถถ่ายรูปไว้ได้ในตอนนั้นเนี่ยพยายามจำลักษณะของ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
สี ลักษณะงูว่าเอ๊ะมันมีเกล็ดแบบไหนรูปร่างเป็นอย่างไรแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เจองูตัวนั้นเพื่อที่จะได้ประเมินข้อมูลได้คร่าวๆว่าเอ๊ะมันคืองูชนิดไหนกันแน่นะคะ
ค่ะ นะคะแต่ว่าใดๆแล้วก็แนะนำทุกคนนะคะว่าถ้าเจองูเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าต่อแต่นี้ไปจะตั้งปณิธานว่าฉันจะสู้กับงูให้ได้อย่าถึงกระนั้นเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วงูเขาก็มีนิสัยแบบไม่ได้อยากจะสู้รบปรบมืออะไรกับเราหรอกเขาก็รักสงบแหละเขาก็จะขู่เพื่อป้องกันตัวแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าไปทำอะไรเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปเองทางที่ดีถ้าเจองูนะอยู่ในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขามีความเชี่ยวชาญแต่ถ้ามันจวนตัวจริงๆก็มีสติแล้วอยู่นิ่งๆไว้คุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่แบบถึงขั้นจะมาเข้ามาทำร้ายเราหรอกแต่อันนี้เขาคงแบบไม่ทันเห็นแล้วโดนกัดไปแล้วไงก็เลยรู้สึกว่าจะต้องเอางูตัวนี้กลับไปที่โรงพยาบาลด้วยให้ได้แต่ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมเจองูนะคะอยู่นิ่งๆไว้รอให้เขาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าจะไปสู้กับเขาอาจจะไม่โชคดีอย่างพี่คนนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องมีสตินะคะคุณผู้ชมเพื่อความอยู่รอดของตัวเราเองเพราะว่าใครเจองูก็ต้องกลัวทุกคนแหละอันนี้เข้าใจ
แล้วจริงๆนะที่ดิฉันพูดนะว่าแบบเวลาเจอให้อยู่นิ่งๆมีสติจะบอกว่า2 ครั้งที่เจอนะคะกรี๊ดตลอด <laughs> อ้าวอย่างเงี้ย มันไม่สามารถแบบไม่ตกใจได้อะ
เข้าใจ ค่ะ
มันจะช็อกไปก่อนแล้วมันก็แบบเสียงดังออกมาก่อนไอ้จุดนี้แหละที่มันจะทำให้งูก็ตกใจแล้วหันมาฉกเรา
เอาเป็นว่าตั้งสติก่อนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเจองูอ่ะให้คาดการไว้ก่อนเลยว่างูตัวนี้มันเป็นงูพิษ
ค่ะ มีพิษ
นะคะแล้วก็ค่อยโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับต่อไป
ค่ะ
อย่าจับเองเด็ดขาดอันตรายนะคะ
จ้องตามมันแล้วก็ค่อยๆถอยมาคุณผู้ชม ค่อยๆถอยหนีงูหนีได้หนีอย่าไปสู้เลยนะคะว่าความปลอดภัย
ค่ะ ถูกต้อง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ